สิงหาคมนี้ รัดเข็มขัดให้แน่น mongkol cinema ชวนคุณไต่ระดับความพีคเช็คอินเที่ยวบินวิปโยคที่ทั้งโลกไม่ให้ landing Emergency Declaration ไฟลต์คลั่งฝ่านรกชีวะ ทะยาน 5 ความยิ่งใหญ่ สู่ปรากฏการณ์คลั่งครั้งใหม่ไปด้วยกัน 1. หายนะกลางเวหาเรื่องแรก ทุ่มทุนสร้างมหาศาล สร้างประวัติศาสตร์เป็นภาพยนตร์แอคชั่นหายนะบนเที่ยวบิน เรื่องแรกของวงการภาพยนตร์เกาหลี
I'm gonna do an attack. I'm gonna attack a plane.
Due to a terrorist attack, your landing clearance has been denied.
2. ทะยานแรงจากคานส์ผู้ชมปรบมือกึกก้อง 10 นาที หลังหนังฉาย 3. ดารา First Class แน่นเที่ยวบิน นำโดยซงคังโฮจากพาราไซอีบยองฮอนจากแอชฟอร์ร่วมด้วย อิมชีวาน จอนโดยอน คิมนัมกิว พักแฮจุน และคิมโซจิน
나는 여기 비행기에 탄 사람들이 전부 죽었으면 좋겠어요.
4. Import เครื่องบินจริงใช้ถ่ายทำส่งตรงเครื่องบินโบอิ้ง777 ของจริงจากอเมริกา มาใช้ในการถ่ายทำ โดยหนึ่งในไฮไลท์ของการถ่ายทำคือการนำนักแสดงกว่า 70 ชีวิต ผูกติดกับที่นั่ง ในเครื่องบินที่กำลังหมุน 360 องศา 5. จากขบวนรถไฟ สู่อากาศยานผู้รับผิดชอบงานสร้างซีนเครื่องบิน เป็น art director คนเดียวกับที่สร้างฉากรถไฟใน Train to Busan
Due to a terrorist attack, your landing clearance has been denied. Until further notice, you are not permitted to land anywhere.
Emergency Declaration ไฟลต์คลั่งฝ่านรกชีวะ เช็คอินพร้อมกัน 4 สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์